สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้นะครับวันอังคารวันอะไรวันพุธแล้วดิวันพุธที่2นะฮะสำหรับวันนี้นะครับกับคำถามที่มีเข้ามาค่อนข้างเยอะนะสำหรับรถป้ายแดงทำไมต้องเตรียมผิวนะครับอันนี้ก็เป็นคำถามที่หลายๆท่านนะครับก็ เข้าใจหลายๆท่านก็อาจจะยังไม่เข้าใจเหตุผล นั้นๆนะครับสำหรับการเตรียมผิวนะสำคัญที่สุดเลยกับการก่อนที่เราจะนำรถมาเคลือบแก้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรถเก่ารถใหม่ก็ตามรถจะต้องเงาที่สุดแต่ว่าจะมีอีกหนึ่งคำถามคือว่ารถใหม่ป้ายแดงจะมีทำไมต้องเตรียมผิวแล้วเตรียมผิวทำไมเพราะรถมันยังใหม่อยู่นะครับหลายๆคนคิดว่า รถที่ออกมาจากศูนย์เนี่ยคือไม่มีรอยเลยมันเหมือนกับโทรศัพท์ iPhone ไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะก่อนที่รถจะมาถึงมือเรารู้ไหมว่าผ่านการเช็ดล้างขัดสีถูจอดรถตรงไหนมา แต่ หลายๆหลายๆจุดเนี่ยมันจะบ่งบอกเลยว่ารถคันนี้ไม่ได้ผ่านมือเราเป็นคนแรกนะครับสำหรับมันรถใหม่ป้ายแดงใช่แต่ว่าก่อนที่มันจะมาถึงเราเนี่ยมีการล้างมีการขัด มีการ จอดที่ไหนมาบ้างจอดตรงไหนแล้วต้องก่อนที่เขาจะมาส่งถึงมือเราเนี่ยเขาต้องเตรียมผิวก่อนส่งงานเนี่ยนะครับสำหรับรถสีขาวสีเทาสีเบจที่ไม่เกิดรอยเนี่ยมันง่ายแต่สำหรับรถสีดำนะครับหลายๆคนคงรู้เลยนะครับว่าตอนออกมาจากศูนย์น่ะมันสวยมันเงาลองสังเกตถ้าใครนะครับ รับรถและเอาไฟฉายส่องรถเนี่ยรับรองเห็นรอยแน่นอนหรือถ้าไม่เห็นรอยนะเขาก็จะบัฟน้ำยาเอาไว้อันนี้ผมบอกเป็นความรู้แต่ว่าไม่ได้บอกว่าให้ไปจับผิดศูนย์บริการนะครับเพราะว่านั่นคือหนึ่งคืองานเขาที่เขาจะต้องเตรียมผิวออก เขาไม่สามารถเป็นดินเพื่อจะ มาเก็บรอยอย่างของเราได้อันนี้นะเป็น อีกหนึ่งตัวเลยที่ผมบอกว่าทำรถป้ายแดงถึงต้องเตรียมผิวก่อนนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูกันคันนี้รถเพิ่งออกมาเมื่อวานนะครับแล้วผมก็เชื่อว่าหลายๆคันสีดำจากเปอร์เซ็นต์ที่ผมเคยทำนะ ไม่มีคันไหน 100% หมายถึงรอยของตัวผิวอะไม่มีคันไหน 100% ยิ่งเป็นรถมิตซูนิสสันนะครับแล้วก็มีอีซูซูอีกหนึ่งคันอีซูซูเชฟโรเลตเมื่อก่อนจะมีเชฟโรเลตหนึ่งคัน2 3 4ยี่ห้อเนี้ย2 3 4ยี่ห้อเนี้ย มันจะมีรอย ตอนมาซึ่งรอยพวกนี้ไม่ได้เป็นรอยลึกนะครับเป็นรอยจากการเช็ดถูขัดสีนี่แหละนะครับกว่าจะมาถึงมือเรา ผ่านการเช็ดผ่านการล้างมากี่ครั้งนะครับผ่านการขนผ่านการจอดผ่านการตากแดดผ่านอะไรหลายอย่างบางคันมีรอยขี้นก เอา มีนะครับอันนี้แต่คันนี้ไม่มีรอยขี้นกนะเดี๋ยวเราพาไปว่าสภาพ แดงเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวพา กับกล้องก่อน มาเลย สำหรับตอนนี้อยู่ที่ฝากระโปรงนะฮะ เริ่มเตรียมผิวไปแล้ว ระดับหนึ่งนะครับ ความสวยงามก็อย่างที่ท่านเห็น เจอผลึกก็เป็นอย่างนี้สวยๆอย่างที่ผมบอกแต่มองเข้าไปดีๆจะเห็นสวิวแต่ตอนนี้เริ่มจากมาจากการขัดเดี๋ยวเราจะต้องเตรียมให้เงาที่สุดก่อนที่เราจะเคลือบเข้าไปเครื่องมือที่เราใช้คือเครื่องลูเปสนะครับเดินงานเดินแบบ DA นะครับแล้วก็ อย่างที่ท่านเห็นนะเขาจะเดินงานค่อยๆช้าแล้วใช้ฟองน้ำที่มีความนิ่มที่สุดในการขัดเพราะว่าคันนี้รถใหม่ป้ายแดงแต่ก่อนที่เราจะขัดนะครับผมพาไปดูครับชิ้นส่วนบางชิ้นส่วนนี่มาดูประตูก่อนเห็นไหมอันนี้ยังไม่ทำอะไรนะนอกจากล้างกับเช็ดนะเช็ดอันนี้ยังมีคราบน้ำอยู่เลยป่ะแต่ว่าเนี่ยหลายเดือนล้างแล้วเช็ดเนี่ยมันจะมีรอยสวิวเล็กๆอยู่ บ้างนะครับเห็นไหมเดี๋ยวพาดูชิ้นหลังเลยชิ้นหลังเนี่ยผ่านการขัดมาแน่นอนผ่านการเตรียมผิวมาแน่ๆดูจากรอยสวิวตรงนี้อันนี้เรายังไม่ได้ทำอะไรนะ เนี่ยนี่คือผ่านการ detailing มาเพราะว่าจะเป็นรอยริ้วอย่างเงี้ยเนี่ยซึ่งหลายๆท่านอาจจะไม่เห็นเพราะหลังจากที่เขา detailing เสร็จเขาจะลงน้ำยาเคลือบสีเข้าไปน้ำยาเคลือบสีเนี่ยมันจะไปกลบร่องพวกนี้จะทำให้ตอนรับงานไม่เห็นหรอกบอกเลยแต่ถ้าเข้ามาในห้องจะรู้เลยนะครับห้องนี้ครับหรือว่าไฟฉายส่องเนี่ยก็จะเห็นเลยโอ้โหเยอะนะเนี่ยไม่ธรรมดานะนี่คือรถใหม่ป้ายแดงนะรับรถเมื่อวานนะครับอย่างที่ผมแจ้งให้ทราบนะหลายๆท่านอาจจะไม่รู้นะครับหลายๆคนอาจจะไม่ทราบว่ารถใหม่ป้ายแดงทำไมต้องเตรียมผิวนี่แหละครับเหตุผลหนึ่งอย่างเลยที่จะบอกว่าถ้าไม่เตรียมผิวผมเคลือบไปทั้งอย่างนี้เอาไหมล่ะไม่นะไม่ควรทำนะครับคือร้านไหนหรือว่าที่ไหนก็แล้วแต่ที่ทำ detailing อย่างเรานะครับอันนี้บอกเลยเป็นเหตุผลเลยว่า ต้องคงรักษาคุณภาพงานเอาไว้นะครับอย่าลักไก่นะครับอย่าทำให้ลูกค้าเสียความไว้วางใจไปนะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งงานนะผมมาพยายามจะส่งงานให้ท่านเห็นนะว่านี่คือรถใหม่ป้ายแดงนะครับซึ่งออกมาเมื่อวานนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในการเตรียมผิวสำคัญมากๆนะครับคอนเทนต์วันนี้ก็คือเรื่องของการรถใหม่ป้ายแดงทำไมต้องเตรียมผิวนะครับนี่แหละนี่คือรถใหม่ป้ายแดงเพิ่งออกเมื่อวานนะครับทำไมต้องเตรียมผิวรู้หรือยังนะครับนี่พามาดูฝั่งนี้ฝั่งนี้ไม่เห็นใช่ไหมเห็นไหมไม่เห็นเลยใช่ไหมเดี๋ยวผมขอไฟฉายนิดนึงไฟฉายง่ายๆเลยวิธีการใช้ไฟฉายนะถ้าไม่มีไฟฉายอย่างเรานะนี่ มือถือโอ้โหนี่รอยลืมเหมือนกันเว้ย ไม่ธรรมดาอันนี้รอยเช็ดไม่หมดอันนี้จะมีรอยเล็กน้อยไม่เหมือนฝั่งนู้นฝั่งนู้นรอยเยอะหน่อย แต่ก็จะมีเส้นๆเห็นปะดูดีๆจะมีเส้นๆอยู่เห็นไหม มันจะมีเส้นๆอยู่เล็กน้อยนะครับมันจะมีเส้นๆอยู่นะ ซึ่งตรงนี้เราต้องขัดให้ออกก่อนนะครับนี่มาดูตรงนี้นี่เริ่มขัดไปแล้วชิ้นนี้ขัดยัง ขัดไปแล้วเล็กๆใช่ป่ะยังไม่เก็บใช่ป่ะนี่มันดูฝั่งนี้นี่ ดีขึ้นเห็นไหมฮะ การเตรียมผิวนะสำหรับรถสีดำนะจะบอกว่ารถสีดำส่วนใหญ่เวลาทำงานแล้วเนี่ยมันก็จะเงากว่าแต่เวลาเคลือบแก้วเสร็จแล้วมันก็จะเงากว่าแต่การทำงานก็จะยากกว่าเช่นกันครับการดูแลรักษาเนี่ยถึงแม้จะเป็นเคลือบแก้วก็ตามหรือติดฟิล์มใส่กันรอยก็ตาม ก็ต้องเตรียมผิวยากๆอย่างเงี้ย ก่อนไม่งั้นรถออกมาไม่สวยงามแน่นอนนะครับ อย่างที่ท่านเห็นนะหลายๆคนนะอันนี้ก็เป็นอย่างนึงที่อยากให้รู้นะครับว่ารถใหม่ป้ายแดงผิวอันนี้มันกรณีสีดำซึ่งหลายๆคนก็จะรู้เลยว่ามันไม่เหมือนกันกับที่ออกมาจากศูนย์ทำไมมาที่ร้านถึงเป็นรอยนะครับไม่ได้เกิดจากที่เราทำนะมันเป็นเรื่องปกตินะครับแล้วร้านทุกร้านจะต้องเตรียมผิวให้ได้อย่างนี้ด้วยนะครับก่อนที่เราจะเคลือบแก้วเข้าไปคันนี้เป็นโปรแกรมเคลือบแก้วแบบเมกาเซรามิกนะครับใช้เวลาในการทำประมาณ2วันซึ่งสีดำผมก็จะไม่ค่อยลดเวลาให้เท่าไหร่นะจะบอกไว้เลยว่าเวลาของผมจะค่อนข้างใช้เต็มที่มากเพราะว่าหนึ่งเอาไว้เหลือตรวจงานด้วยสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับมีข้อสงสัยอะไรยังไงเกี่ยวกับการเคลือบแก้วนะครับหรือว่า คิดจะเคลือบแก้วและยังตัดสินใจไม่ได้หาข้อดีหาข้อเสียไม่เจอ โทรมาถาม มาได้เลยโทรมาถามได้เลยผมยินดีรับตอบทุกคำถามที่คุณอยากสงสัยนะครับวันนี้มิกกี้ RPM Auto Detailing ขอลาทำงานต่อก่อนวันนี้สวัสดีครับ